เอ่อเขาบอกว่าความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้แน่ ก็เป็นเรื่องของการรับรู้ ถ้าเรารู้ว่าเรามีเป็น ทำได้หรือไม่ได้ ก็เท่ากับเป็นการมองเห็นอนาคตที่ เราจะสำเร็จได้หรือไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำตามกำลังที่มี ถ้าคิดจะทำการงานสิ่งใดก็ตาม ชาวจีนนี่มักจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับกำลังทรัพย์ที่ตนเองมีอยู่ แม้จะมีเพียงน้อยนิดแต่พวกเขาก็จะทำงานนั้นๆด้วยเงินที่มีอยู่ เต็มกำลัง ไม่อับอายแม้คนอื่นจะคิดว่าพวกเขาไม่เจียมตัวกับเงินที่มีอยู่ เงินน้อยนิดแต่คิดจะทำงานใหญ่ ชาวจีนนั้นมีความสำคัญและก็มีความสามารถด้านการคิดค้นและปรับปรุงสินค้าหรือกิจการของตัวเองตลอดเวลา เพื่อที่จะเอาใจลูกค้าและทำให้สินค้าของตนเองนั้นมีคุณภาพ เป็นที่ถูกใจของลูกค้ามากกว่าเดิม ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะมีเงินทุนน้อยเพียงใด แต่พวกเขาก็ใช้เงินลงทุนที่มีอยู่น้อยนิดนั้นปรับปรุงสินค้าและกิจการตามกำลังที่มีอยู่อย่างเต็มที่ ขยายแผงขายของออกไปอีกสักหนึ่งแผง เพื่อที่จะเพิ่มรายได้และเพิ่มลูกค้าให้มากขึ้น แม้จะเป็นเพียงแผงเล็กน้อยทำกำไรได้ไม่มาก แต่ก็เท่ากับกำลังที่ตนเองพอมี พวกเขาก็พอใจแล้ว ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญในการกล้าเสี่ยงลงทุนของชาวจีนนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จและความร่ำรวยได้ไม่ยาก เพราะพวกเขากล้าที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเสมอ กล้าที่จะเสี่ยงถ้าเห็นว่าความเสี่ยงนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จเพียงเล็กน้อยก็ยอม เพราะความสำเร็จเพียงเล็กน้อยนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต ชาวจีนนั้นจะไม่รอให้ตัวเองร่ำรวยถึงค่อยขยับขยายกิจการให้ใหญ่โต แต่พวกเขาจะลงมือทำกิจการนั้นๆ ทันที แม้มีเงินทุนเพียงเล็กน้อย เพราะพวกเขา จะทำกิจการนั้นๆตามกำลังเงินทุนที่มีอยู่มีน้อยก็ทำน้อย มีมากก็ทำมากทำตามกำลังทรัพย์ที่มี แม้จะต้องลำบากกับการเริ่มต้นสักหน่อย แต่พวกเขาเป็นชนชาติที่มีความอดทนสูง พวกเขาก็จะรอความสำเร็จนั้นแม้มันจะมาช้าก็ตาม มีเท่าใดก็ทำเท่านั้นนะความสำเร็จเริ่มต้นได้ตามกำลังที่มีอยู่ครับ